สวัสดีครับผมเป้รถมือสองนะครับวันนี้รถครอบครัวของเรานะครับมีมาให้ได้เลือกอีกหนึ่งคันเป็นรถที่สวยน่าสนใจนะครับ สีดำตัว 3.0 เทอร์โบ 3.0 เทอร์โบนะครับปี 14 สีดำหน้าแชมป์กระจังหน้าโครเมียม 4 เส้นแบบนี้นะครับ ทะเบียน 4386 นะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับผมบอกเลยว่าสีเดิมทั้งคันไม่มีกลับสีแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมนะครับมาพร้อมกับนะครับ แม็กนะครับแม็กและยางนะครับขอบ 20 ล้อโตๆแบบนี้นะครับ คู่หน้าดิสเบรกมีให้พร้อมนะครับและที่สำคัญนะครับซุ้มล้อโปร่งล้อสภาพเดิมไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสวยเดิมน่าใช้นะครับกระจกไฟฟ้ามีมาให้ครบนะครับ ด้านในนะเปิดให้ดูเลยนะครับคันนี้นะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มนะครับลูกค้าเลือกได้เลยจะแถมให้นะครับ มีแถมยาง4เส้นลูกค้าเลือกได้เลยนะครับจากยาง ใหม่ๆกับสภาพกริบแบบนี้นะครับเกลี้ยนะเป็นออโต้นะครับที่วางแก้วน้ำ2ใบแอร์ออโต้จอมีให้ครบๆเลยพวงมาลัยก็มี cruise control ล็อกความเร็วให้ด้วยนะครับ เบาะหนังสภาพตึงๆแบบนี้นะครับ เบาะหนังสภาพตึงเลยเบาะแถว2ดูได้เลยนะครับนี่กว้างๆใหญ่ๆ สบายๆนั่งชิวๆนะครับรถ คันนี้นะนั่งได้ถึง7คนนะครับถ้าเบียดก็ได้8คน9คนนะครับโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับบอกเลยซื้อกับเป้ก็รับประกันเรื่องโครงสร้างให้อยู่แล้วนะครับโครงสร้างเดิมสีเดิมนะครับเครื่องเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักจะแน่นอนนะถ้ามีนะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ เรามีมาตรฐานนะเราไม่ใช่รถย้อมนะครับเราเป็นบริษัทใหญ่นะครับ เบาะด้านหลังนะครับตรงนี้พับเก็บได้ซ้ายและขวาเห็นเลยครับเห็นไหมเอาไว้บรรทุกนะครับใช้งานเนี่ยเอาไว้บรรทุกได้เลยนะครับสวยๆเดิมๆรถน่าใช้นะครับราคาก็คุ้มๆ 685,000 บาท ป้ายแดง1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะครับโครงสร้างเดิมนะครับหัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับนี่เดิมๆนะครับซีลแนวรั่วต่างอยู่เดิมครบสมบูรณ์นะครับสภาพสวยสมบูรณ์คันนี้ใครหาอยู่นะครับรีบเลยนะครับรถครอบครัวนะครับ รถครอบครัว7ที่นั่งนะ และดูนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะเบาะแถว2เนี่ยดูดิครับกว้างมากนะครับมีลูกมีหลานไม่ต้องห่วงเลยคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหมาะสมมากนะครับ รถ 3.0 นะครับมีเทอร์โบให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญลองสตาร์ทให้ดูนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ตรงพวงมาลัยก็บันทึกเสียงได้นะครับรับสายวางสายได้ต่างๆทั้งหมด AM FM มีให้ครบ 3.0 ตัว V นะครับ เดี๋ยวผมไปดูห้องเครื่องนะพาดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ ก็โครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับหัวน็อตเดิมนะครับเดิมๆเห็นไหมครับ เดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องสภาพภายในนะครับให้ดูนะครับ เครื่องเดิมปกติแล้ว D4D นะครับ 3.0 นะครับตัว V เดินนิ่งเดินปกตินะครับ ไม่มีสายพงสายพานหย่อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ พวงไฟเรียงสวยธรรมชาติแผ่นเพจเต็มเปี้ยนะครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบคานหน้าเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีคดไม่งอนะครับ คานหน้า1 2 3 7 6นะครับโค้ดยังอยู่ปกติเลยนะครับ นี่ สวยเดิมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ขับได้ปกตินะครับ ขับทางใกล้ทางไกลหายห่วงครับ ผมบอกเลยนะครับคันนี้ก็คัดคุณภาพมาให้แล้วนะครับ สวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับ ใครสนใจคันนี้ทักไลน์ดีโทรหาเป้เลย 0947894848 นะครับ ตัวนี้สีเดิมเครื่องเดิมให้ดูรอบๆอีกหนึ่งรอบนะครับ พาเดินดูเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ เบาะหนังพับได้ 60-40 รอบคันนะครับ แม็กใหญ่ๆล้อโตขอบ 20 นะครับ แต่งมาเรียบร้อยพร้อมหมดแล้วนะครับ เบาะพับได้นะครับ ของอยู่ด้านหลังตรงนี้ก็มีให้นะครับ เป็นไม้รองเครื่องมืออยู่ครบเลยนะครับ เบาะพับได้แบบนี้นะครับคล้องนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ พับได้แบบนี้นะครับ จะตั้งจะนอนก็ได้หมดเลยนะครับ จะตั้งจะนอนได้หมดเลยนะ ใครหาอยู่ต้องใช้สองมือนะในการเปิดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ได้หมดเลยนะครับ สนใจคันนี้ทักไลน์ดีโทรหาเป้เลย 0947894848 นะครับ Fortuner 3.0 ตัว V คันนี้ยังโสดยังไม่มีเจ้าของสนใจจับจอง ทักไลน์ดีโทรหาได้เลยนะครับแอร์เย็นๆฉ่ำๆผ่อนงวดละประมาณ 13,000 นะครับ 13,000 14,000 นะครับ สวยตรงปกแน่นอนนะครับคันนี้ไม่ตรงปกยินดีคืนเงินนะครับ รีวิวตามความจริงนะครับ เห็นเลยนะครับ ในคลิปเป็นยังไง ตัวรถจริงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่มีดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ การันตีคุณภาพให้เลยครับ สุดท้ายใครสนใจคันนี้นะครับ Fortuner 3.0V ปี14 ราคา 685,000 บาทนะครับ แม็ก แต่งมาพร้อมรถเดิมๆขับได้ปกติ สนใจทักไลน์ดีโทรมาวันนี้แป้ขอตัวลาไปก่อนกับวันปีใหม่ไทยขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ใครดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ได้รถสวยๆไปใช้นะครับ ขับรถกลับบ้านกันเอาใช้งานกันนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ